ย้อนรอย ยี่สิบห้า ปี ฟองสบู่ ดอทคอม เมื่อนักลงทุนตื่นเต้นกับเทคโนโลยี ถ้าเราถอยกลับไปในช่วงปี สองพัน ตลาดหุ้นสหรัฐตอนนั้นเจอกับสภาวะที่เรียกว่าฟองสบู่ ดอทคอม แต่คำว่า dot-com ในปลายยุค เก้าสิบ เป็นเหมือนกับยุคทองของอินเทอร์เน็ต เพราะมีบริษัท ไอ ที เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก และจุดนั้นเองครับก็เป็นจุดที่ทำให้นักลงทุนหลายๆคนแห่กันเข้าไปลงทุน ทั้งๆที่บางบริษัทไม่ได้มีแม้แต่รายได้ ไม่มีแม้แต่กำไร แต่เพียงเพราะว่าคนเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจะเปลี่ยนโลก แน่นอนครับว่าวันนี้คงจะไม่มีใครตั้งคำถามแล้วว่าอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนโลกได้จริงหรือเปล่า แต่ช่วงนั้นหลังจากฟองสบู่แตกมันเป็นเหมือนกับความจริงอันโหดร้าย เพราะนักลงทุนบางคนต้องสูญสิ้นเงินเก็บแทบจะทั้งชีวิตให้กับวิกฤตครั้งนั้น และวันนี้เวลาก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า ปี แต่ว่าฟองสบู่ ดอทคอม ก็ยังเป็นเหมือนบทเรียนที่คอยเตือนสตินักลงทุนได้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในตอนนี้ครับที่นักลงทุนบางคนเริ่มกังวลว่าบรรดาหุ้น เอ ไอ ที่ปรับตัวขึ้นมาสูงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากำลังเจอกับสภาวะฟองสบู่แบบเดียวกันหรือเปล่า แล้วเบื้องหลังของฟองสบู่ ดอทคอม เป็นอย่างไร และบรรดาหุ้น เอ ไอ ต่างจากวิกฤตครั้งนั้นแค่ไหน ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
ยู โอ บี Privilege Banking
หากเราดูดัชนี NASDAQ แหล่งรวมหุ้นเทคโนโลยีในช่วงปลายยุค เก้าสิบ จะเห็นได้ว่าดัชนีขึ้นลงแรงผิดปกติ เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดัชนี NASDAQ อยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุด จากนั้นตลาดก็เป็นขาขึ้นมาโดยตลอด สิ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ดัชนีขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด สิ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดัชนีพุ่งสูงขึ้นไปถึง สี่พันหกสิบเก้า จุดแต่ว่าในปี สองพัน ที่ฟองสบู่แตก ดัชนีก็ร่วงลงกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเหลือแค่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด และร่วงต่อเนื่องในปีต่อๆมา โดยภายในสิ้นปี สองพันหนึ่ง ครับ ดัชนีเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จุด สิ้นปี สองพันสอง ดัชนีเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุด โดยในวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันสอง NASDAQ ทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ จุด หรือร่วงลง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีก สิบห้า ปีกว่าดัชนี NASDAQ จะกลับมายืนเหนือจุดเดิมได้ ในเวลานั้นครับที่ฟองสบู่เริ่มก่อตัวทุกคนต่างพูดถึงอินเทอร์เน็ตว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก ใครที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้เนี่ยจะถือว่าล้าสมัยเลยทีเดียว บริษัทและธุรกิจไหนๆก็ตามที่มีคำว่า dot com ต่อท้ายชื่อก็จะมีราคาหุ้นพุ่งขึ้นทันที แม้ว่าผลประกอบการที่บริษัทเหล่านั้นทำได้จะไม่ได้สวยหรูอย่างที่พวกเขาขายฝันไว้ครับซึ่งตัวอย่างบริษัทที่ขายฝันจนทำให้นักลงทุนต้องผิดหวัง และธุรกิจต้องล้มละลายไปทั้งๆที่เพิ่งเปิดกิจการได้ไม่นาน ก็มีเช่น Pets ดอท คอม ซึ่งขายสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เว็บแวน ดอท คอม ขายของชำ หรือว่า บู ดอท คอม ธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้าและเครื่องสำอาง ตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ มีเหตุการณ์คล้ายๆกันที่นักลงทุนบางคนเริ่มกลับมาคลั่งไคล้ในหุ้นเทคโนโลยี จากกระแสความร้อนแรงของ เอ ไอ ที่ทำให้ราคาหุ้นหลายตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นหลายเท่า บริษัทไหนก็ตามครับที่มีธุรกิจเกี่ยวกับ เอ ไอ มีโปรเจกต์ด้าน เอ ไอ ก็มักจะได้ความสนใจจากนักลงทุน หรือแม้กระทั่งได้พรีเมียมในราคาหุ้น เพราะว่า เอ ไอ คือเทคโนโลยีที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้และคิดได้เหมือนกับมนุษย์ แต่ว่าในตอนนี้ก็อาจจะเหนือกว่ามนุษย์ไปแล้วครับ คือเป็นเทคโนโลยีที่ประยุกต์ใช้ได้ในทุกอุตสาหกรรมเลยทีเดียว ด้วยความก้าวหน้าและความสามารถของ เอ ไอ ก็ไม่แปลกเลยครับว่ามูลค่าตลาดของ เอ ไอ ทั่วโลกตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าจากปี สองพันยี่สิบสาม และคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องจนแตะ ห้าสิบเก้าจุดสอง ล้านล้านบาท ภายในปี สองพันสามสิบ ด้วยกระแสของ เอ ไอ และความตื่นตัวของผู้คนจากทั่วโลกที่เห็นความสามารถของ ChatGPT และโมเดล เอ ไอ ตัวอื่น ก็ผลักให้ราคาหุ้นของหลาย ๆ บริษัทได้อานิสงส์ เช่น หุ้นในกลุ่ม เจ็ด นางฟ้าไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Alphabet Amazon Meta Tesla หรือว่า nvidia หรือว่าหุ้นในกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์อย่างเช่น ที เอส เอ็ม ซี เอ เอส เอ็ม แอล หรือว่า Broadcom ปรับตัวขึ้นเท่าตัว สอง เท่าตัว หรือบางทีเนี่ยก็มากกว่านั้นในช่วงเวลาไม่นาน จนในตอนนี้เริ่มมีคนตั้งคำถามแล้วครับว่าเรากำลังเข้าสู่ เอ ไอ Bubble แล้วหรือเปล่า แล้วสถานการณ์ในตอนนี้มันเหมือนหรือมันต่างจากฟองสบู่ ดอทคอม อย่างไรกันบ้าง สิ่งที่ต่างกันอย่างแรกและเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการประยุกต์ใช้งานจริง ยุคนี้เราเห็นนะครับว่ามีการใช้ เอ ไอ แล้วในหลาย ๆ ด้าน โดยบริษัทต่างๆ เขาก็เริ่มนำ เอ ไอ มาสร้างผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ หรือบางอันก็นำมาเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานทั้งทางตรงและทางอ้อมจนผลประกอบการเติบโต ซึ่งนี่ก็ต่างจากยุค dot-com ที่หลายบริษัทไม่ได้มีรายได้ และไม่ได้มีผลประกอบการที่แท้จริง อย่างเช่นในตอนนี้เราก็จะเห็น เอ ไอ ของ Microsoft อย่าง Copilot ที่ช่วยให้พนักงานทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น หรือในฝั่งของ Meta เอง พวกเขาก็มี เอ ไอ ที่ช่วยยิงโฆษณาใน Facebook ให้โฆษณามีประสิทธิภาพและตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น อีกทั้งยังมี เอ ไอ ที่ช่วยในงานวิจัยยา ช่วยวินิจฉัยโรคให้แม่นยำมากขึ้น แปลว่า เอ ไอ ในวันนี้มันไม่ใช่แค่ความหวังครับ แต่มันคือนวัตกรรมที่ทำให้เกิด productivity ทำให้เกิดรายได้มากขึ้นกับหลาย ๆ บริษัท Meta มีรายได้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายได้ค่าโฆษณาก็ยังคงโตต่อเนื่องด้วยการนำ เอ ไอ มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการยิงโฆษณา หรือ Microsoft ที่มีรายได้ สองจุดสาม ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงสนับสนุนจากธุรกิจคลาวด์ที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตในส่วนของ เอ ไอ และ nvidia ที่มีรายได้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท แต่ว่าเพิ่มขึ้นถึง หกสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากความต้องการชิป เอ ไอ ที่ยังคงมีความต้องการมหาศาลจากทั่วโลก ถึงแม้ว่า เอ ไอ จะใช้ได้จริง และเริ่มมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน และกิจกรรมทางธุรกิจแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องน่ากังวลหลายข้อ เช่น มูลค่าหุ้นบางบริษัทอาจจะสูงเกินปัจจัยพื้นฐานที่ควรจะเป็น หรือว่านักลงทุนบางคนซื้อหุ้น เอ ไอ โดยไม่เข้าใจเทคโนโลยีนั้นจริงๆ และสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ บางรายที่ยังไม่มีรายได้ หรือแม้จะมีเล็กน้อย แต่ว่ากลับระดมทุนได้มหาศาล แม้แต่บริษัทที่ยอดเยี่ยมก็อาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีเสมอไป หากนักลงทุนจะต้องจ่ายในราคาที่ไม่สมเหตุสมผล จากเทรนด์ในตอนนี้ดูเหมือนว่า เอ ไอ จะกลายเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาพลิกประวัติศาสตร์มนุษย์แบบที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนในหลาย ๆ ครั้ง มนุษย์ก็มักจะตีความอนาคตและมูลค่าเกินจริง และฟองสบู่ ดอทคอม เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนก็เป็นเครื่องเตือนใจได้ว่าเทคโนโลยีที่ดีไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสี่ยง ซึ่งนักลงทุนก็จะต้องถามตัวเองนะครับว่าพวกเราลงทุนหุ้น เอ ไอ เพราะเข้าใจและเห็นศักยภาพของเทคโนโลยี หรือเพียงจะไหลตามกระแสเพราะว่ากลัวจะตกรถ และทุกคนคิดว่าในวันนี้ เอ ไอ คือฟองสบู่หรือคือโอกาสกันแน่ครับ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง